องค์เอกนะครับ
ค่ะแล้วก็มีตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะจนถึงวันเสาร์นะคะส่วนวันพุธเราก็จะมีกระถิ่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับสำหรับบ้านเมืองปอนนะครับเป็นหมู่บ้านที่อนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีเยี่ยมนะครับที่ได้มาเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาวงกตนะครับปอย
ปล่อยช่วงออกพรรษานะคะก็มี
ครับประเพณีเดือน 11นะครับปอยปอกว่าของเรานะครับ
ทางองค์กรก็ได้จัดกิจกรรมทุกๆเดือนนะคะก็จะมีประเพณีประจำเดือนต่างๆนะคะก็จะมีเกี่ยวกับประเพณีทางไทยใหญ่ทุกเดือนเลยนะคะอันนี้ก็จะปิดจ็อบที่เดือน 12 นะคะใช่ค่ะ
ครับ ครับสำหรับแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับเรียนเชิญที่เก้าอี้นะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอนนะครับขอบคุณน้องๆนะครับแล้วก็นำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอนนะครับท่านชาญพรกันตุโลนะครับที่ได้มาอำนวยความสะดวกต่างๆในงานในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ค่ะงานนี้ก็คือวันนี้เป็นวันแรกนะคะวันเปิดนะคะเราจะมีงานด้วยกันอยู่จนถึงวันที่ 27 เลยนะคะในวันจันทร์นะคะวันลอยกระทงนะคะ
ครับก็จะมีการประกวดกระทงเล็กกระทงใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับเราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็ดำริของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอนครับ
เป็นกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นใบตองนะคะหรือก้านอะไรต่างๆที่ทำมาจากไม้ไผ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ
เรียนเชิญนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับเชิญนั่งที่เก้าอี้นะครับที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็เราจะได้ดำเนินการเปิดงานนะครับเปิดปอยเปิดมังกรป่าอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ